สวัสดีนะครับ วันพุธนี้ครับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกลงเล่นกันอีก สอง คู่นะครับ คู่บิ๊กแมตช์แมนซิตี้เล่นกับเรอัลมาดริด นัดแรกเสมอกันมาในแบบที่แมนซิตี้นั้นเล่นได้ดีประมาณ หกสิบ นาที เกมนี้กลับมาเล่นในบ้านเนี่ย สภาพทีมก็ค่อนข้างจะนิ่งแล้วนะครับ และที่สำคัญคือการเล่นเกมในบ้านเนี่ย เดินเกมรุกเข้าใส่ได้ปังๆเลย ก็จะวัดตัดสินกันที่กองหลังแล้วครับ ใครพลาดเยอะกว่ากันก็ถึงแพ้ ผมดูแล้วเรอัลมาดริดเนี่ยนะครับ เวลาออกนอกบ้านเนี่ยก็จะมีปัญหาอยู่บ้างนิดๆแหละ นะครับ ก็ผมเอียงไปทางเจ้าถิ่น คิดว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับจะไม่แพ้ในค่ำคืนวันนี้ครับ ใน เก้าสิบ นาทีก็จะได้ลุ้นตั้งแต่เสมอ ไปจนถึงเอาชนะได้นะครับแมนซิตี้ อีกคู่หนึ่งนะครับ เป็นเกมระหว่างบาเยิร์นมิวนิกพบอาร์เซนอล นัดแรกก็เสมอกันมา ในแบบที่บาเยิร์นมิวนิกนั้นก็เกือบๆจะชนะได้เหมือนกัน อย่างไรก็ตามครับเกมนี้ได้เล่นในบ้าน และนี่คือถ้วยรางวัลใบสุดท้ายแล้วที่บาเยิร์นจะเหลือลุ้น เพราะฉะนั้นพวกเขาใส่เต็มร้อยแน่นอน อาร์เซนอลเนี่ยออกนอกบ้านสภาพจิตใจของนักเตะจะแกว่ง นะครับกองหลังเนี่ยจะไม่ค่อยนิ่งเท่าที่ควรนะครับ เดี๋ยวมีจังหวะสเปะสปะขึ้นมานิดเดียวก็เสียประตู ดูแล้วความได้เปรียบเอียงไปทางเจ้าบ้านแล้วครับ ผมคิดว่าบาเยิร์นมิวนิกจะเป็นฝ่ายเบียด เอาชนะได้สักลูกหนึ่งครับ